ลั่นระฆังแล้วครับ
นะครับ ยังพาท่านขึ้นไปบนเขานะครับ
สวัสดีครับผมวันนี้พาครอบครัวมาเที่ยวครับผม
ขึ้นไปกราบขอพรหลวงพ่อโสธร
มาเที่ยวมาเฮ็ดบุญนำครับผมอยู่ วัดน้ำตกธรรมรสครับผมอยู่อำเภอเวียงจันทน์ไอ้วังจันทน์ อยู่อำเภอวังจันทน์ครับ จังหวัดระยอง
ท่านใดนะครับที่มาแล้วนะครับ
ที่พามาถ่ายรูปมาเที่ยวมาทำบุญครับผม
หากท่านมีความประสงค์จะเที่ยวชมภายในวัดนะครับ
วัดนี้สวยครับสวยงาม
ทางเรามีรถให้บริการท่านนะครับ
ลมเย็นดีครับผมติดตามเบิ้งนะครับ
ยังพาท่านขึ้นไปบนเขานะครับ ขึ้นไปกราบขอพรหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่นะครับหน้าตักเก้าเมตรนะครับสูงสิบกว่าเมตรนะครับติดกระจกสีทองทั้งองค์นะครับท่านจะอยู่บนเขาเลยนะครับไปกราบขอพรท่านด้วยนะครับไปทำบุญด้วยนะครับไปไหว้ขอขมาตามสถานที่ต่างๆวัดนะครับ
ถ้าเขานั่งรถขึ้นไปเนี่ยเขา คิด กี่บาทครับถ้าเขานั่งรถไป
เป็นงานประติมากรรมของพระพุทธศาสนานะครับแล้วก็ยังผ่านน้ำตกนะครับท่านสามารถลงเที่ยวชมได้นะครับ
นะ นี่ครับผมบรรยากาศที่ในวัดครับ สุดยอดเลยร่มรื่นเป็นธรรมชาติมากครับผมไม่ค่อยมีแดดเพราะต้นไม้ไหล ต้นไม้ไหลครับต้นไม้ไหล นี่วัดซุ่มไม่นั่งครับผม อยู่วัด ธรรมรสครับผม อยู่ระยอง อยู่อำเภอวังจันทร์ครับ บ่ต้องห่วงว่าบ่มีอะไรกินครับผมมีร้านค้าพ่อค้าแม่ค้ามีหมดครับผม นี่ร้านจอดนักท่องเที่ยวแต่มื้อนี้เป็นวัน ทำงานวันราชการวันจันทร์ครับ ไม่วันหยุดแต่ว่าวันหยุดนี่คนหลายแน่นอนครับผม บ่เลี้ยวยางไป
ท่านใดนะครับที่มาแล้วนะครับหากท่านมีความประสงค์จะเที่ยวชมภายในวัดนะครับเราจะมีรถให้บริการท่านนะครับจะพาท่านขึ้นไปบนเขาเลยนะครับ ไปกราบองค์หลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ
ไปครับเดี๋ยวพายางไปบ่ายพาก่อนครับผม
และเที่ยวชมภายในวัดนะครับเราจะมีรถให้บริการท่านนะครับ
ไปเบิ่งศาลากลางน้ำกันครับ ติดตามไปเลยครับผม
เขานะครับเราจะมองมาเห็นพื้นที่ภายในวัดเลยนะครับ
อุ้ยตายอยู่นี่ก็มี
วันเกิดใบเตยครับวันนี้พาใบเตยมาเฮ็ดบุญ มาทำบุญครับ อยู่วัดธรรมรส จังหวัดระยองอยู่ระยองครับผมอำเภอเวียงจันทน์เอ้ยวังจันทน์ น้ำขึ้นหน่อยเถอะ ไม่ได้ปล่อยน้ำใช่ดิ มีปลาบ่ล่ะนั่นน่ะ
นี่ดิ
โยนเหรียญเข้าบาทบ่เนี่ย
อุ้ย
โอ้ย
ไอ้จักบาทมั้ง
ตั้งใจอธิษฐานได้ไหม เออ เอา โอ้ยบ่แห้งจังไงเนาะ
อู้ เอาอีกแล้วบาทอะไรรอบสุดท้าย เอาเท่านี้
เขาไปยีเขาไปใกล้ไปยืนอยู่หั่นน่ะ เออเนี่ยเหียเดี๋ยวถุงอาหารปลา
อ่ะยังไม่เก็บ อุ้ย ทางมัน
อาหารปลาเหีย เก็บใส่แล้ว เดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ศาลากลางน้ำครับผมเดี๋ยวพาเขาไป ไหว้พระครับผม เนี่ยไปเตยเก็บอาหารป่าเสร็จก่อน
ขอย้อนไป
บอไป เดิน เตยไปบ้านกลางกันไปลูกไป เตย
นู้นหนังเต็มแต่ไปยืนฟันสั่ง
อู้ไปบ้านกลาง
ไม่สั่ง
ระวังโทรศัพท์เฮียนี่แหละ
นี่
นั่นละ นี่ครับบรรยากาศอยู่วัด ธรรมรสครับผม โอ้ยปลา
สีม่วง รู้ไหล
บ้านไกลเนี่ยบ้านไหนพูดไกลๆเดี๋ยวเห็น
ไปไม่ไหนบ้าง เออ ไม่ไกลเท่านี้ เว้ยแม่บ่ไกลเท่าหลาเลย
โอ้มีแต่ปลาตะเพียนครับ ไปไกลพูนมาทางคุณ ลาดไปทางคุณทางซ้ายคุณ
อ่ะกินไปก่อนดู
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปอีโดดก็น่ะ
วันนี้วันเกิดใบเตยครับ มาเฮ็ดบุญ ให้อาหารปลาครับ
เตยตัวมันได้เลยเตย อ้าวปูตัวใหญ่ ต่อไปรู้สิ เอาเฮีย อืม
บ้านใบไกลพู
เยียบ อืมขอเราถ่ายวิดีโอไอ้ตา เดี๋ยวมานั่ง
ไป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 ไหว้พระ
เดี๋ยวอย่าง
เดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งในศาลาครับผม เบิ่งบรรยากาศรอบๆครับผม ร่มรื่นสวยงามครับ ร่มรื่นและสวยงาม อันนี้เป็น ศาลา กลางน้ำครับผม
ตากตาก
ศาลากลางน้ำ
เอามือถือ
นี่ครับบรรยากาศ อันนี้ทางเขาสะพานทางเขาศาลาครับผม สวยงาม แต่คนยังบ่ทันหลายครับผมเพราะมันแต่เช้าอยู่ครับผม พอพากันมาแต่เช้าครับคนเลยจั่งทันได้มาถึงมันเป็นวัน ทำงานมันวันหยุดครับ พูนสร้างสามเสียนครับ มังกรคู่โอ้ยมังกรยกเด้มังกรคู่ครับ ก่อนที่เขาไปไหว้พระครับ ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนเด้อพุ่นนะ สองเมียลูกครับ นี่ครับ องค์พระแก้วมรกตครับ พระแก้วมรกตสามองค์มีแต่องค์ที่สวยครับผม สวยงามมากอีหลีครับ กลับมาแก้มืออีกรอบหนึ่งครับโยนเหรียญ รอบแรกโยนไปสามเหรียญบ่เข้าจักกัน เว้ยเว้ย
เกือบเกือบ
เบิ่งเบิ่ง
เออ เอาเขาสองเหรียญมา อุ้ยปลาตัวใหญ่ไง นะปลา อืม ล่าง อืม หนึ่งเอาเอาไหม อุ้ยเกือบ เออ ย้อนว่าเขาจะเขียน <laughs> เอาเอา พ่อเมื่อกี้ปลาตัวใหญ่จัง
อืม มามามา ได้ไปต่อ ตกสะพาน ตกสะพานเด้อมือนตะไลลงหันเด้อ ไปเดินเดิน อันนี้พระบัวเข็มครับ พระบัวเข็ม ก็บ่รู้ความหมายคือกันนะ เออไหวไปโลด บรรยากาศดีขนาดครับผม เย็นสบาย วัดธรรมะเอียงก็ ธรรมรส วัดธรรมรสครับผมอยู่จังหวัดระยอง อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยอง อยู่ใกล้ๆสวนละไม้ครับผมเลยสวนละไม้มาหน่อยเดียวครับ ธรรมชาติดีครับผมบรรยากาศดี ลมเย็น ร่มรื่น มีให้อาหารปลาไหว้พระข้างในครับผม พระแก้วมรกต อยู่ข้างใน นี่อันนี้เส้นข้างหลังครับ อันนี้ทางขึ้นไปใส่สินี่
มีท้ายถึงไป
บ่ ปาดเนาะ บรรยากาศรอบๆครับ ศาลากลางน้ำแก้วมรกต มุมนี้สวยงามเลย เดี๋ยวแบบนี้ปันอยู่เทิงสวรรค์ครับลอย เทิงสวรรค์ แห่งยางมาชิวๆ เจ้าแม่ถ่ายรูปครับ ไปใส่บ่ได้ต้องถ่ายรูปมัน
ไปไปไง ไป
แต่ว่านี่ตรงๆเลยนี่
ตรงนี้แหละ
นี่ครับพาครอบครัวมาเที่ยวครับผม ถ้ากันย่างหาถ่ายรูป นี่ เจ้าของวันเกิดนี่ ค่อยๆเนี่ย นี่ครับไปใส่บ่ได้หรอกครับ ต้องถ่ายรูปซะก่อน
นี่ครับ มาตั้งครอบครัวครับผม หลังจากเฮ็ดบุญแล้วได้ย่างอ้อมหาถ่ายรูปครับ หาถ่ายรูปไปเรื่อยครับผม หม้องใดวิวสวยๆพากันหยุดถ่ายรูปซะก่อน
นี่ครับบรรยากาศอยู่วัดครับผม วัดธรรมรส นี่พากันคุ้มถ่ายรูปอยู่น้ำใบศาลากลางน้ำครับ ย่างสวยครับผม มาเฮ็ดบุญก็เลยพากันมาหาถ่ายรูปครับ เดี๋ยวพายางเบื้องน้ำตกครับต่อไป ไป
ไป ไปไป
เอาแต่มุมเก่า
งามงามเนี่ย ไปเที่ยววัดที่ไหนเลย ให้เอาตรงนี้
มาเที่ยวครับมาเที่ยวมาเที่ยวมาเฮ็ดบุญ กำลังตั้งกล้องถ่ายรูปครับ
อันไปซื้อที่กันได้ป่ะอ่านทางเหนือได้
บ่เลี้ยวง่ายหรอกครับผม โจจิฮอดหม่องไหนโจจิฮอดน้ำตกฮอดน้ำตกง่ายบ่บุ บรรยากาศดีครับบรรยากาศร่มรื่น นี่ครับกำลังออกมาครับ บ่เลี้ยวง่ายดอก เนี่ยยางออกช่างเวีย อ๋อ บ่ ขึ้นไปทางไหนล่ะ คือมีแต่ป่าเดี๋ยวไม่คือขวางทางอยู่ คนล่มหามขามครับแต่ว่านี่ไม่ล่มขามว่าเป็นยังครับ
มันพูดออกไปคนแล้วก็พ่นพ่นเนี่ย ไปทางเลยเนี่ย มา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  ไปย่างไปบอก อ๋อลงทางไปเนี่ยลงทาง
พี่มาอย่างริมไอ้เพี่ย
ไม่อย่างสิขึ้นได้ไหม
บ่มีหมองขึ้นนี่ดิ
อืมขึ้นนี่ก็ได้
นี่ครับ แต่เบิ่งคนที่เมือนลมเด้อบัดนี้
มีมั้งเนี่ย
แต่เบิ่งคนที่เมือนลม โอ้ขึ้นได้อีหลีวะ
ตั้งไปทางไหน
เส้นทางธรรมชาติ